สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ทักษิณลั่น วันนี้ขอให้ทหารเป็นคนสุดท้ายที่บริหารประเทศ ชี้ล้าหลังเกินกว่าจะเป็นผู้นำ ทักษิณชี้ไทยตกอยู่ในโลกยุคที่สอง ยังคิดแบบโบราณ ลั่น วันนี้ทหารขอให้เป็นคนสุดท้ายที่บริหารประเทศ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้ให้สัมภาษณ์สดที่เพจ The Room สี่สิบสี่ ถึงประสบการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า และการฟื้นฟูร่างกายของคนสูงอายุ สำหรับคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ควรนอนให้เพียงพอ และออกกำลังกาย ส่วนของหวานก็ให้กินน้อยๆ อย่างขาหมู ถ้าอยากกินก็เดือนละครั้งพอ และต้องสร้างสมดุลให้กับตัวเอง ที่สำคัญต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองเพราะมนุษย์หัวใจทำด้วยเนื้อ มีอะไรมากระทบก็ต้องปล่อยวาง ซึ่งช่วงที่ตนเป็นโควิด ช่วงนั้นร่างกายเหลือแต่หนังกับกระดูก ต้องขึ้นลิฟต์ แต่ตนนั้นต้องฝืนเดิน โชคดีได้หมอดี หมอบอก เหนื่อยอย่าไปสนใจ ต้องเดิน ตอนแรกๆน่ะ ปอดยังมีน้ำ ก้าวไป สามสี่ ก้าวก็เหนื่อย ต้องฝืน ส่วนปอดตอนนี้ดีหมดแล้ว เหลืออย่างเดียวคือปอดแหก เมื่อถามว่า ตั้งแต่เกิดมา เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และจนถึงวันนี้ต้องไปใช้ชีวิตในต่างประเทศ คิดว่าชีวิตมีอะไรได้มีอะไรเสีย คุณทักษิณกล่าวว่า บางทีเราไม่ค่อยรู้ว่าโชคชะตาชีวิตเป็นอย่างไร หรือผังชีวิต เมื่อเกิดมาทุกคนมีผังชีวิตของตัวเอง เราอ่านไม่เป็นผังชีวิตที่เกิดมา เหมือนกำหนดว่าชีวิตเราต้องเจออะไร ระยะเวลาไม่มีเป๊ะๆ แล้วแต่ทำบุญทำกรรมกันมา แต่เราต้องทำดีที่สุด เราต้องยอมรับกับมัน ยอมรับว่าปีแรกที่ตนออกมา ตอนโดนปฏิวัติ ตนก็โกรธว่าทำดีขนาดนี้ โดนขนาดนี้เลยเหรอ แต่ก็คิดว่าอย่ายึดติดอดีต อดีตที่เราเรียนรู้ เราต้องอยู่กับปัจจุบัน ตอนหลังมาครบปีหนึ่ง ตนก็นั่งถามตัวเองว่า ตอนไปเรียนปริญญาโท เงินไม่มี เราก็ไปเป็นพนักงาน เค เอฟ ซี เช่าหอพัก อยู่ และใช้รถผ่อนส่ง ส่งหนังสือพิมพ์ ตอนนั้นเรายังอยู่ได้ ตอนนี้มีเงินก็มี เพื่อนก็เยอะ บ้านก็มีหลายหลัง หลายประเทศ เราก็คิดว่า เอ๊ะ ตกลงบ้านเราอยู่ที่เมืองไทยเท่านั้นเหรอ โลกทั้งโลกก็คือบ้านเรา อย่างพระพุทธเจ้าบอกว่า ตั้งอยู่และดับไป คุณทักษิณกล่าวว่า คือต้องมีธรรมะกับตนเอง ทุกอย่างคือสิ่งสมมุติ สมมุติว่าบ้านเราอยู่อังกฤษ ดูไบ เราก็แฮปปี้ มีความสุข ตนก็บอกว่าเราจะไปเสียเวลากับมันทำไม ก็ทำมาหากินดีกว่า เริ่มก็ไปซื้อทีมฟุตบอลแมนซิตี้ ซื้อเครื่องบินไปหาเพื่อน ทำมาหากินก็อยู่ได้ ลูกหลานก็มาเยี่ยม ก็มีความสุข อย่าไปทุกข์กับมัน แต่เมื่อดูเรื่องราวจากประเทศไทยในฐานะ เป็นนายกมาก่อน ก็อดไม่ได้ที่จะห่วงใย มันไม่รู้จะให้อะไรนอกจากประสบการณ์ ถามว่าโดนกระทำรู้สึกแค้นหรือไม่ คุณทักษิณกล่าวว่าความโลภความโกรธความหลง ทำให้ โง่ คือทำให้เราน่ะคิดไม่ออก เราจะมีสิ่งที่มีสิ่งแทรกซ้อนกับทางอารมณ์ จะต้องปล่อยวางทางอารมณ์ให้ได้ ตนมีลูกหลาน ธุรกิจดังนั้น ตนจะทำอะไรต้องมีสติ โกรธก็ด่าคน มันไม่ได้ คนเราน่ะอย่าไปหวังว่าจะเติมเต็มทุกอย่างให้กับชีวิต ชีวิตไม่มีคำว่าสมบูรณ์ เมื่อถามว่าที่ผ่านมาเคยทบทวนว่าเราเสียใจหรือเรื่องอะไรคือเรื่องที่ดีที่สุด คุณทักษิณกล่าวว่าไม่มีใครถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถูกบ้างผิดบ้าง แต่หัวใจที่สำคัญคือหัวใจบริสุทธิ์ ทุ่มเททำหน้าที่ ให้ดีที่สุด ไม่ใช่ทำหน้าที่โดยไม่ฟังใครหรือคิดว่าตัวเองฉลาดสุด มันไม่ใช่ บางครั้งเรามีผิดพลาดและกลับมาทบทวน แต่อย่างเช่นปัญหาภาคใต้ ตนก็รู้สึกว่า ตนน่ะทำไม่ถูก ตนใจร้อนไป คือตนน่ะใช้ทหารเร็วไป ควรใช้การเมืองและอดทนมากกว่านั้น นี่คือสิ่งที่ผิดพลาด และตอนที่นายกปูเป็นนายก ตนก็พยายามแก้ไข คุยกับหัวหน้าก่อการทั้งหลาย ที่หนีไปมาเลเซีย อินโดนีเซียบ้าง ว่าเราจะคุยกันอย่างไร ให้ประเทศเจริญ ตอนนั้นตนก็แอบทำอยู่ และส่งให้ทางนายกปู แต่ทหารไม่แฮปปี้ และถ้าใครบอกว่าตนไม่เคยพลาดเลยน่ะ เป็นไปไม่ได้ ถามว่า อะไรที่ทำแล้วภูมิใจ คุณทักษิณกล่าวว่า เรื่องของการทำให้ชาวบ้านหลายๆเรื่อง เช่น สามสิบ บาทรักษาทุกโรค การใช้หนี้ประเทศ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราภูมิใจ ย้อนกลับไปดูเราก็เอ๊ะ เราก็ทำไปเยอะเหมือนกัน ตนเป็นคนชอบทำงาน เมื่อถามว่ามีการบริหารจัดการอารมณ์ให้มีสติทำอย่างไร คุณทักษิณกล่าวว่า อาจจะเป็นเพราะว่าตนแก่แล้วอายุมากขึ้น ความนิ่งทางอารมณ์ก็จะมีมากขึ้น ส่วนที่สองคือเราต้องให้สติตัวเราเอง ตนอ่านหนังสือธรรมะ ก่อนตนจะลงเลือกตั้งครั้งแรก ลูกศิษย์พระพุทธทาสได้ให้ตนไปบรรยากาศทางการเมือง เขาก็เลยเอาหนังสือพระพุทธทาสสิบกว่าเล่มมาให้อ่าน ตอนแรกน่ะอ่านยาก พออ่านไปเรื่อยๆก็เข้าใจ เช่น จงเป็นลูกเสือ อย่าเป็นลูกหมา คือเวลาเอาไม้แหย่ ลูกเสือก็กัดเลย ลูกหมากัดที่ปลายไม้ ตนก็นั่งอ่านนั่งอ่าน ก็มีสติ ตอนเป็นนายก นิ่งกว่าเป็นนักธุรกิจเยอะ ถามว่าความแค้นทางการเมืองยังมีอยู่ในใจหรือไม่ คุณทักษิณกล่าวว่า ตนเป็นคนที่ใจกว้างและสร้างสรรค์ ไม่ใช่คนชอบทำลายคนหรือมองโลกในแง่ร้าย เป็นคนคิดบวกตลอด ตนไม่เครียดแค้น คนให้อภัยคนตลอด แต่ก็จำได้ทุกเรื่อง สามารถเล่าเรื่องได้ทุกเรื่อง ดังนั้นใครเดินเข้ามาในชีวิตคน อย่าลืมว่าสมองจำหมดว่าใครบ้าง ตอนนี้สามปอจำได้แม่นเลย เมื่อถามว่าวิกฤตที่เกิดขึ้น มักเกิดจากคนใกล้ชิด คุณทักษิณกล่าวว่า เมืองไทยไม่ได้กว้างใหญ่ เพราะสังคมมันแคบ ดังนั้นจะรู้จักกันหมด ทุกคนก็มีแนวทางชีวิตของตัวเอง ทุกคนก็อยากจะสร้างตัวเองขึ้นมา หลายรูปแบบ บางคนน่ะมีจริยธรรมก็มี แต่บางคนไม่มี ส่วนเรื่องมิตรแท้ นั้นในหมู่การกระเสือกกระสนเข้าอำนาจ ไม่มีมิตรแท้ศัตรูที่ถาวร ผู้สื่อข่าวถามว่า ไปที่ไหนไปได้หมดยกเว้นไทย คุณทักษิณกล่าวว่า เราก็รู้อยู่ วันนี้เฉยๆ แต่อย่างไรตนก็ยังรักพี่น้อง ชาวไทย ตนก็ยังห่วงใยประเทศไทย ตนก็อยากไปกราบคนที่รักและเคารพเสมอ และกราบแผ่นดินเกิด และเลี้ยงหลาน และแข็งแรงต่อไปก็เลี้ยงเหลน อย่างไรก็ตาม ตนเป็นคนเดินทางเยอะ พบกับคนหลายระดับ และเห็นความสำเร็จและความล้มเหลวของทางการเมืองในแต่ละประเทศพอสมควร และอ่านหนังสือเยอะ ดังนั้น ตนมีประสบการณ์ ย้อนมองไปอย่างประเทศไทยวันนี้ ต้องยอมรับว่าภาพรวมเราล้าหลังมาก เราควรไปไกลกว่านี้เยอะ เราตามไม่ทันการเปลี่ยนแปลงของโลกทั้งเศรษฐกิจการเมืองความรู้ทางเทคโนโลยีต่ำมาก น่าเสียดาย และ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาตนจะพูดในรายการ Clubhouse เรื่องของ Roadmap to New Normal วางเส้นทางสู่วิถีใหม่ และเราจะปรับตัวอย่างไร เมื่อก่อนของไทยขึ้นไปสู่สูงสุดแล้ว แต่วันนี้มันไหลตกมาอยู่ โลกยุคที่สองยังคิดแบบโบราณ หรือคิดแบบทหาร มันไปไม่ได้ วันนี้ทหารขอให้เป็นคนสุดท้ายนะ ที่จะบริหารประเทศ ต้องยอมรับว่าพวกคุณน่ะล้าหลังเกินกว่าที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำในตอนนี้